ที่เราบอกไปว่ารถบรรทุก
อ่า
ก็มี EV เหมือนกัน
ใช่เราสามารถดัดแปลงเป็นไฟฟ้าได้เหมือนกัน
อันนี้คือของจริงใช่ไหมครับเนี่ย
ของจริงครับของจริง
ไม่ใช่ว่าติดป้ายเท่ๆนะพี่
จริงก็ติดเท่ๆครับล้อเล่น <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมมีทีมงานที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม
นะครับเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรนะครับ
ดร.ศาสตราจารย์พลตรีตำรวจจัตวา
โอ้ จะตายตรงพลตรีนะครับ
ยอมครับยอม
โอ้ โอเคเอาโอเคครับผม
โอเคครับก็เป็นเดี๋ยวเชิญ คุณเชียร์ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เชียร์ครับดีครับผมดีครับ PANUS ทำมานานยังครับ
ก็จริงๆก็เริ่มทำมาตั้งแต่รถดันเครื่องบินครับผมรถดันเครื่องบินที่เป็นรถดันเครื่องบินขนาดใหญ่ที่เป็นไฟฟ้าคันแรกของโลกครับผมก็มาจาก PANUS แล้วเราก็เริ่มต่อยอดออกมาเป็นรถตัว10ล้อครับ4ล้อหรือ6ล้อ
การที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันประหยัดหรือมัน save กว่ารถน้ำมันขนาดไหนครับ
ก็ครับตอนนี้ครับอัตราการกินไฟครับต่อ1กิโลนะครับผมจะกินไฟอยู่ประมาณ1กิโลวัตต์
1 กิโลวัตต์ครับผม
ใช่ครับผมก็ถ้าให้นับเป็นคร่าวๆก็คือตอนนี้ก็ประมาณ45บาทแต่ถ้าเทียบกับถ้าเป็นรถดีเซลที่น้ำมันลิตรละ30กว่าบาทก็ยังรถดีเซลยังแพงกว่าหลายเท่าครับผมอาจจะ 2-3เท่าเลย
คือ เวลารถบรรทุกเนี่ยมันจะแบบบึ้นบึ้นบึ้น
มีครับเงียบกริบ
อันนี้ยังไงครับ แต่งท่อไม่ได้นะครับ
เงียบกริบเลยครับผม
เงียบกริบเลยนะครับปกติรถบรรทุกมันก็คงไม่ได้วิ่งไปกลับที่ทำงานนะครับไอ้คำว่าที่ทำงานแบบจากบ้านไปออฟฟิศอะไรเงี้ยใช่ไหมมันวิ่งไกลพอสมควรเลยตอนนี้ในช่วงที่เป็นช่วงพัฒนาหรือ develop อันนี้มันวิ่งได้อยู่สักกี่กิโลครับพี่เชียร์
ตอนนี้อยู่ในช่วง range 200-300 กิโลครับผม
200-300 กิโลถ้าจากกรุงเทพก็สักโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะมีแน่นอนแล้วก็ไปชาร์จแบตรอบนึงไอ้รถบรรทุกของเราเนี่ยไปจอดช่องที่เขามีรถเก๋งชาร์จได้ไหมครับพี่
ครับผม ใช่ ก็ถ้ารถถ้าจอดได้ก็ชาร์จได้เหมือนกันครับ
ก็คือไอ้ตัวข้างๆมันจะไม่พอนะ
แต่ว่าก็คือต้องไปจอดเสียบเข้าหมดเลยครับทั้งแถบเลยไม่งั้นสายไม่ถึง
อ๋อสายไม่ถึงก็คือหัวชาร์จเนี่ยเหมือนกัน
ตอนนี้เป็น CCS ไทยถูก
อ๋อ โอเคแล้วชาร์จล่ะครับชาร์จนานแค่ไหนครับ
ปัจจุบันเครื่องชาร์จจะอยู่ที่ประมาณ 120-150 กิโลวัตต์
ครับ
ก็จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครับผมโดยเฉลี่ยครับผม
เฮ้ย ทำเป็นเล่นเลยพี่2 ชั่วโมงเองเหรอ
ก็สุดๆแล้วครับถ้าตอนนี้ยังเป็นหัวเดี่ยวอยู่ใช่พัฒนาเป็น2หัวชาร์จด้วยกันก็อาจจะได้ชั่วโมงหนึ่งครับผม
เป็นหัวเดียวอยู่ เราเข้าใจว่ารถเล็ก
ใช่
ที่เราได้ยินว่าชาร์จประมาณ 6-7 ชั่วโมงก็คือชาร์จกลับบ้านแล้วชาร์จใช่ไหมครับพี่เต้ยแต่นั้นคือเขาเรียกนะครับเป็น
ใช่ครับผม เป็น AC ชาร์จ
AC
ครับผม
นะครับก็คือแถวบ้านเรียกไม่ใช่ fast charge ปกติจุดจอดพักรถเอยหรืออะไรเอยเนี่ยจริงๆ2 ชั่วโมงนี่ค่อนข้างจะพอไปได้
ใช่ครับผม
นะครับจอดพักเปลี่ยนกะอะไรก็ว่าไปการขับเนี่ยเขาบอกว่าไฟฟ้ามันเหยียบไม่ออกแล้วเข้าใจว่ารถบรรทุกมันจำกัดความเร็วนะถ้าเหยียบไม่ออกบรรทุกไม่ไปสินค้าถึงมือผู้บริโภคไม่ได้นะพี่
ครับ อันนี้ไม่จริงครับไม่จริงไม่เป็นความจริงเหยียบไม่ออกนี่ไม่เป็นความจริงครับเหยียบแล้วพุ่งครับ
เหยียบพุ่งด้วย
ใช่
คือจะเป็น manual หรือจะเป็น auto ก็ไม่มีคลัตช์แล้วด้วยใช่ไหมก็จะขับง่ายขึ้น
ใช่ครับมือไม่มีครับจะเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้จะเลือกเป็น manual ก็ได้สมมติว่าเราอยากขึ้นเขา ก็สามารถทำได้เหมือนกันพุ่งแน่นอน
อ๋อ พุ่งแน่นอน
ครับเหยียบแล้วไปแน่นอนดึงมาก
อย่างพวกระบบเบรกอะไรพวกนี้นี่มันยังเป็นของน้ำมันอยู่นะครับหรือว่าเราต้องแปลงเป็นไฟฟ้าใหม่หมดเลย
ใช้ระบบเดิมหมดเลยครับแต่ว่าแค่เป็นเบรกลมแต่เราก็เอาปั๊มลมไฟฟ้ามาช่วยเท่านั้นเองครับผม
เบรกลม อ๋อคือไอ้ที่เราได้ยินเสียงเบรกยิบ
ใช่ครับ
ยังมีอยู่นะครับ
ยังมีอยู่ครับผม
อ๋อยังมีเสน่ห์อยู่
ใช่ครับผม
อ๋อแต่เหยียบบึ้นๆไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ได้แล้วโห
เบิ้ลไม่ได้แล้ว
เซียนที่ชอบเหยียบบึ้นๆนี่ก็ไม่ได้แล้วนะครับต้องไปติดแต่เองแต๊ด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 นะโอเคนะจริงๆมีด้านนู้นก็มีด้วยที่จะบอกว่าถ้าเป็นรถเก็บขยะใช่ไหมครับไฟฟ้าด้วยนะครับก็คือช่วยโลกด้วยแล้วก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันเพิ่มเติมบอกว่าตัวรถขยะเนี่ยปกติเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยจะได้ยินเสียงก่อนเลยรถขยะมาแล้วบึ้นบึ้นบึ้นอันนี้จะเงียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เงียบกริบเลยครับอันนี้
เงียบกริบเลยแต่จริงๆอ่ะในกลุ่มของรถที่มันใช้เขาเรียกว่ามันมีเครื่องทุ่นแรงปกติเนี่ยก็ใช้จากน้ำมันเนี่ยแหละแต่อันนี้พอมันเป็นแบบไม่ใช่รถน้ำมันไม่มีเครื่องยนต์ในการดันแรงเนี่ยไอตัวเทกับยกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแรงมันจะพอ
ใช่ครับ โดยปกติแล้วครับปกติคือจะมีปั๊มไฮดรอลิกครับก็คือเครื่องจะเอาเครื่องมาปั่นปั๊มไฮดรอลิกแต่พอเป็นไฟฟ้าเนี่ยเราก็แยกไปเลยว่าเรามีมอเตอร์เพื่อปั่นปั๊มไฮดรอลิกแยกเฉพาะ มันก็เลยไม่กิน load เท่าของเครื่องยนต์ครับผมก็คืออัตราการใช้พลังงานเนี่ยน้อยกว่า
รถน้ำมัน อ๋อ อย่างนี้แบตเตอรี่มันต้องใช้เยอะกว่าคันเมื่อกี้ที่เราดูไหมครับพี่เชียร์
จริงๆใกล้เคียงครับตัวนี้สเปคของแบตเตอรี่2คันนี้ใกล้เคียงกันครับผม
ใกล้เคียงกันเพราะว่าจริงๆรถขยะก็ไม่ได้หลักต้องวิ่ง 200-300 โลขนาดนั้นอยู่แล้วจริงๆอันนี้ถือว่าเห็นภาพนะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
รถขยะเนี่ยเป็นอะไรที่เราทำเพื่อรักโลกอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งอินโนเวชันหนึ่งนวัตกรรมของทางPANUSด้วยนะครับจริงๆมีด้านนู้นด้วยแวบๆที่เจออยู่นู้นก็มีแบบกระบะมีอะไรด้วยนะครับ
ก็ตอนนี้กระบะคือมันมีหลายเจ้าในบ้านเราครับที่ดัดแปลงรถกระบะมันค่อนข้างจะทำได้ง่ายกว่าตัวรถ10 ล้อรถใหญ่ใช่ครับผมก็คือขนาดมอเตอร์ยังเล็กยังไม่ต้องมีเกียร์เป็น
รถใหญ่อ๋อครับ
direct drive ได้อยู่ครับผม
แต่ว่าอย่างรถกระบะอย่างเงี้ยระยะกิโลมันได้เยอะกว่าใช่ไหม
อันนี้จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการติดตั้งแบตเตอรี่ครับในเนื่องจากว่ารถ EV Conversion นะครับมีปัญหาหลักในเรื่องพื้นที่ในการติดตั้งแบตเตอรี่มีแบบพื้นที่น้อยเลยทำให้ความจุแบตเตอรี่มันน้อยตามไปด้วยครับผม
เมื่อกี้อย่างเราดูคันที่เป็น หัวลากเราจะเอาแบตไว้ข้างๆคัสซีแต่อย่างรถกระบะอย่างเงี้ยเราไว้ตรงไหนได้อะครับ
กระบะครับตอนอย่างทางที่ผมดีไซน์นะครับมีก็คือใต้ชัสซีครับผม
ใต้คัสซี
บริเวณข้างเพลาครับผมเพราะว่ามอเตอร์อันนี้ยังเป็นมอเตอร์วางหน้าและมีเพลาขับอยู่แต่ถ้าเราใช้มอเตอร์ axle มอเตอร์ axle ก็คือมอเตอร์ติดเพลาหลัง
ครับ
พอเราใช้มอเตอร์ติดเพลาหลังเราก็ไม่จำเป็นต้องมีเพลากลางเราก็เลยวางแบตได้เต็มที่ในตรงข้างหน้ารถ
อ๋อโอเคเลยนะครับก็บอกว่ารถเล็กเนี่ยก็เริ่มกันเยอะแล้วนะครับแต่รถใหญ่เนี่ยคิดว่าน่าจะมีPANUSเป็นเจ้าละเบอร์ต้นๆแหละที่ทำอยู่
ครับผม ใช่ครับ ครับ คือตอนนี้ยังมีคนมองว่ามันแบบยังน่ากลัวยังแบบยังไม่คุ้มยังไม่อะไรครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยคุ้มแต่อนาคตครับพอทุกอย่างเริ่มพร้อมเนี่ยมันจะลงมาถึงในจุดที่เราสามารถจับต้องกันได้ทุกคนครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งรถใหม่หรือรถ conversion ครับผม
ถือว่าเป็น part ที่เราให้ข้อมูลแล้วกันนะครับ part นี้อาจจะดูมีสาระเล็กน้อยนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปเรามีโอกาสดีๆที่มาเจอกับข้อมูลเชิงลึกนะครับก็เลยแนะนำกันโอเคงั้นวันนี้ ผมขอขอบคุณพี่เชียร์แล้วกันครับผมที่ให้ข้อมูลวันนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียกว่าวันนี้เต็มอิ่มมาก
เนื้อเรื่องสุดยอดมากเกินความคาดหมายแล้วก็เกินความที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามาบุกอาณาจักรเรียกว่าอาณาจักรจริงๆนะมันใหญ่มาก
โอ้โหเพราะเนื้อที่มันใหญ่มากปีนี้เขา50
ตอนที่
ปีแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องกลับมาเยี่ยมใหม่แน่นอน
ไม่ธรรมดา ต้องมา
แต่ว่าท้ายคลิปแบบนี้เดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่รักขอขายของหน่อย
นะต้องมีนิดนึงเรื่องรถบรรทุกเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว
แล้วก็อะไรที่ใหญ่ๆก็ต้องมาพร้อมกับความปลอดภัย
ใช่เลยเพราะฉะนั้นเราหนีไม่ได้ที่ต้องซื้ออะไรครับผม
ใช่ หม้อแกง
ไม่แกงมันจะไปเพชรบุรีแล้ว
โอเค
ซื้อประกันนะครับซื้อประกันตอนนี้
ประกันที่ดีต้องผ่อนได้ 0%
10 เดือนนะครับผมและซื้อที่ไหนนะมิก
ที่เงินติดล้อ
ตอนนี้เรามีหลายสาขาด้วยนะครับเข้าไปที่สาขาเงินติดล้อได้เลย
ใช่เข้าไปที่สาขาได้เลยแล้วก็พกบัตรประชาชนใบเดียวใครสะดวกแบบไหนก็เลือกตามความชอบใจรถเล็กรถใหญ่
นะครับ มีหมด
มีหมดนะครับ
ของดีๆอย่างนี้ก็เลยมาฝากท้ายคลิปแล้วกันก็
ได้แล้วก็
วันนี้ต้องขอบคุณทาง
ทาง PANUS พี่ๆทุกคนนะพี่เต้ย
PANUS ด้วย นะครับ พี่เต้
เต้
พี่กิ๊กพี่เชียร์แล้วก็อีกหลายๆพี่ที่เราจำชื่อไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยโอเค
พี่ ครับแล้วก็มีคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนนะครับหรือว่าอยากให้เราไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์ inbox เข้ามา
inbox เข้ามาได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปของพวกเรานะครับกับพวกเราสายป่วนรถบรรทุก
รถบรรทุ
ยังไงฝากติดตามพวกเราสายป่วน
กรถบรรท
รถบรรทุกุ
กเอาใหม่เจียมา
เหมือนเดิมเลยสายป่วนรถบรรทุก
คนเดียวคนเดียว
ไม่เล่นด้วยเลยแมวนี่ ตัวหมูตัว
ข้างไหน
อ่ะมาด้านนี้นะด้านนี้นะ
โอเคไป
โอเคไป1 2
หมุนแบบพี่ตู้ดิเลก
โอเค1 2 3ไป
ฟิง
เฮ้ย แน่นอน
ผมไม่ได้สตาร์ท ก็ไม่หยุดเนาะ
พอเหอะ